ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สนามฟุตบอลแอมไฟนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอพนัสนิคมนะครับ งานรื้อถอนหญ้าเดิมออกแล้วก็ปูหญ้าเทียมรุ่นพลาย50ใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตหน้างานครับ หน้างานนะครับเมื่อเรารื้อหญ้าเทียมเก่าออกแล้วนะครับแล้วเราเอาขนออกไปหมดแล้วนะครับ ฮะ ก็ตอนนี้ก็คือปรับเรียบนะครับขั้นตอนการปรับเรียบนะครับก็มีทั้งหินเกล็ดหินฝุ่นนะครับเพราะว่า เนื่องจากสนามเป็น10 ปีแล้วก็มีการทรุดตัวนะครับ ฮะทรุดตัวของหินบ้างอะไรบ้างนะครับก็มีการเติมเข้ามานะครับ พอเติมปรับเรียบเสร็จเราก็ต้องดำเนินการ ในเรื่องของการสเปรย์น้ำแล้วตบนะครับใช้เครื่องตบตัวนี้นะครับในการตบ นี่นะครับ เหมือนเดิมฮะเราใช้ตัวดึงใยแมงมุมนะครับ ดึงเพื่อหาระดับนะครับ ดึงเพื่อหาระดับแล้วก็จัดการ ปรับเรียบนะครับ ปรับเรียบสนามนะครับให้ได้สเปคนะครับ ก็อีก ไม่เกิน2 วันนะครับ เราคงได้ปูหญ้าเทียม รุ่นพาย50กันนะครับจากบริษัท CC Grass นะครับ ซึ่งเป็น1 ใน 7ของโลกนะครับที่ได้ฟีฟ่า รับรอง โรงงานและรับรองวัตถุดิบนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นใบหญ้าผลิตก๊อปนะครับเป็นใบหญ้ามาตรฐานที่ฟีฟ่ารับรองนะครับ มีการรับรองจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะครับ ว่าใบหญ้าตัวนี้ฟีฟ่ากำหนด ให้ใช้กับโรงงาน นี้นะครับ ไม่เพียงแต่เป็นฟีฟ่ารับรองโรงงานนะครับตัวหญ้าเทียมรุ่นพลาย50เองเนี่ยก็ได้รับการรับรองจากฟีฟ่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่า Quality หรือฟีฟ่า Quality Pro นะครับ ได้รับการรับรองทั้งหมดนะครับ เป็นหญ้าที่มาตรฐานสูงมากนะครับเป็นใบหญ้าที่แพงที่สุดณตอนนี้ ครับ ตรงนี้เป็นระดับที่เกินนะครับก็ ต้องดึงออกนะครับ ดึงออกนะครับขูดออกนิดนึงฮะ ก็จะมีเราเช็คระดับแบบละเอียดนะครับต้องบอกงี้ฮะ แล้ว ก็ปาดนะครับ ก็อีก2 วันนะครับได้ปูหญ้าเทียมรุ่นพาย50แล้วเดี๋ยวเราอัปเดตงานให้เรื่อยๆนะครับว่างานไปถึงไหนแล้วนะครับรวมถึงการเปลี่ยนหญ้าไม่พอนะครับก็ยังมีในเรื่องของการ ซ่อมแซมตะข่ายเดิมนะครับที่มีการสึกหรอนะครับ เราก็จะดำเนินการซ่อมแซมและเปลี่ยนตะข่าย2 เมตรนะครับรอบด้าน นะครับ ครับสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวก่อนครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube เราด้วยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ